ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย เหมือนเราเปลือตานิดๆนะจ๊ะ ไม่ถึงกับเปลือกตาปิดสนิท แค่ขนตาชนกัน หลับเบาๆพอสบายสบาย อย่ามองข้ามไปนะลูกนะเรื่องหลับตาเนี่ยสำคัญ แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเราเนี่ย ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึก สบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน เลือดลมในตัวจะได้เดินได้สะดวก จะไม่ค่อยปวดเมื่อย ตั้งสบายทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเนี่ย แล้วก็ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งนะจ๊ะ แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ หรือประมาณกลางท้องที่เรามั่นใจ ว่าตรงนี้ คือศูนย์กลางกายฐานที่7ที่ อยู่เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ แล้วก็ กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ ให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา จะได้เชื่อมใจของเราที่ ฟุ้งซ่านกระเจิดกระเจิง จากภายนอก ให้กลับมาสู่ที่ตั้งดั้งเดิม ในตำแหน่งเดียวกับผู้รู้ทั้งหลายในอดีตที่ผ่านมา เพื่อที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ จะเชื่อม ไอ้ติดอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็ ค่อยๆบรรจง นึกถึง ภาพบริกรรมนิมิต เป็นแลนด์มาร์ค เครื่องหมาย ที่หยุดใจของเราว่าตรงนี้คือศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นเพชรสักเม็ดหนึ่งดังกล่าวนะจ๊ะ ค่อยๆนึกไปอย่างสบายๆไม่เร่งรีบ ใจเย็นๆเพื่อที่จะได้ประคองใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้เนี่ย ให้เราค่อยๆตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างแผ่วๆเบาๆสบายๆใจเย็นๆนะจ๊ะ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยให้เสียงของคำภาวนา ดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะ เหมือนมาจากแหล่งแห่งอันบริสุทธิ์ จากผู้มีอานุภาพมันไม่มีประมาณนะ ผ่านกลางกายของเรา ขจัดสิ่งที่เป็นมลทินของใจความไม่บริสุทธิ์ให้ละลายหายสูญไปให้หมด ในทุกครั้งที่ เรานึกถึงภาพบริกรรมนิมิต เราจะต้องไม่ลืม ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง พอจิตนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนา สัมมาอรหังไปเอง คือเราไม่มีอารมณ์อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไป อยากหยุดใจ วางใจนิ่งเฉยๆอย่างเดียวนะจ๊ะ แล้วก็อยากนึกถึงภาพ เพชรใสๆหรือก้อนน้ำแข็งกลมๆใสๆหรือดวงแก้วใสๆเราอยากจะนึกอย่างนี้อย่างเดียว ก็ให้นึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แต่ต้องสบายๆผ่อนคลาย อย่าไปตั้งใจเกินไป อย่าไปบีบไปเค้นไปเน้นภาพนะจ๊ะ ได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นไปก่อน เพราะภาพที่เราสมมุติขึ้นมานี้ แค่เป็นเครื่องหมาย ที่หยุดใจของเราเท่านั้นแหละ ว่าตรงนี้คือศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย ท่านเอาใจมาหยุดอยู่ตรงนี้เนี่ย ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งบรรลุ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะเข้าถึงกายของพระตถาคตเจ้า คือกายธรรมที่อยู่ข้างในนี่นะจ๊ะ ซึ่งเป็นกาย ดั้งเดิมที่แท้จริงของตัวเรานะจ๊ะ แต่เราไม่รู้จักเลย ไม่คุ้นเคย ไม่เฉลียวใจว่าในตัวเรามีสิ่งนี้ เรามัวแต่สนใจกายภายนอก ที่มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย ทั้งของเราและของผู้อื่น ชีวิตจึงวนเวียนอยู่กับ เรื่องที่ไร้สาระแก่นสาร ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งของ แต่วัตถุประสงค์ของชีวิต ที่เกิดมาเพื่อ แสวงหา ธรรมกายกายดั้งเดิม ที่หลุดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย เป็นกายอมตะ แต่เป็นกายที่รู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอดใน เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ของสรรพสัตว์ของสรรพสิ่งทั้งหลาย เป็นกายที่ทำให้เรามีแต่ บรมสุข สุขอย่างยิ่งสุขอย่างเดียว ไม่มีความทุกข์เจือปนเลย เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆประคองใจไป นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆโดยเฉพาะลูกเณรธรรมทายาท ทุกรูป ที่วันพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มทยอย อุปสมบท เป็นพระภิกษุ ในบวรพระพุทธศาสนา เป็นสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องตั้งใจ ฝึกใจให้หยุดนิ่ง เพื่อที่เราจะได้เข้าถึงพระในตัวการบวชในคราวนี้ เราก็จะได้ชื่อว่า บวชสองชั้น ภายนอกครองผ้ากาสาวพัส และก็บวชแบบยติจตุตกรรม ภายในเราก็ถึงพระในตัว เรียกว่าบวชแบบติสรณคัมมนูปสัมปทาเนี่ย มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง คือมีพระธรรมกายในตัวนั่นแหละ เพราะฉะนั้นโลกสัมมาเนรธรรมทายาททุกรูป ก็ต้องให้ความสำคัญตรงนี้นะจ๊ะ เพราะนี่คือวันประวัติศาสตร์ชีวิตของเรา ที่เราให้โอกาสตัวเองเนี่ย มาบวช เพื่อที่จะ สลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง ให้ถูกวัตถุประสงค์ของชีวิต ทุกวันทุกคืนที่ผ่านไปเนี่ย เราจะได้มีความปลื้มปีติและภาคภูมิใจ ในทุกๆอนุวินาที ว่าการบวชในคราวนี้เนี่ย เราได้บวชสองชั้น เป็นพระแท้ มีชีวิตจิตวิญญาณที่เป็นสมณะ เป็นพระแท้ ที่สูงส่ง ที่เราได้รู้จักอย่างแท้จริง จากการฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะ อย่างสม่ำเสมอ ทุกข้อวัตรปฏิบัติ ทั้งกิจวัตรกิจกรรม จนกระทั่งเรามีความเคารพในตัวของเราเอง นับถือตัวเราเอง ชื่นชมตัวเราเองได้ ภาคภูมิใจในตัวเอง แม้อยู่ตามลำพังแล้วก็ปลื้ม ในทุกๆครั้งที่เรานึกถึง ชีวิตสมณะในแต่ละวันแต่ละคืนที่ผ่านไป ว่า เราเป็นพระแท้ แม้ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าก็ตาม แต่เราก็เป็นสมณะเป็นพระแท้ คู่ควรแก่ผ้ากาสาวพัส คู่ควรกับคำว่าพุทธบุตร สายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็บริโภค ปัจจัยสี่ อันควรแก่สมณะ ที่ญาติโยมหามาด้วยความยากลำบาก บริโภค อย่าง เป็นผู้ให้ ด้วยความรู้สึกว่าเป็นเนื้อนาบุญ เป็นผู้ให้ โปรดญาติโยม ให้พ้นจากความทุกข์ จะปิดอบายให้ญาติโยม เปิดประตูสวรรค์ให้กับญาติโยม ทำความปรารถนาของญาติโยมให้สมหวัง คุ้มกับที่ญาติโยมได้เหน็ดเหนื่อย แล้วก็ได้นำ ปัจจัยสี่อันควรแก่สมณะบริโภคเนี่ย มาถวายเรา เราก็จะมีความรู้สึกว่าเราบริโภคด้วยความไม่เป็นหนี้ มีแต่ความรู้สึกที่สูงส่งในฐานะเป็นผู้ให้ ผู้ให้เนี่ยจะมีจิตใจที่ อิ่มเอิบเบิกบาน ปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ ของตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลย จะมีความองอาจ สง่างาม มีความภาคภูมิอยู่ในใจของตัวเอง ในทุกอนุวินาที ความรู้สึกอย่างนี้จะเกิดขึ้นได้ ต่อเมื่อลูกได้หยุดใจนิ่งๆ นุ่มๆ อย่างเบาๆ สบายๆ สม่ำเสมอ ใจเย็นๆ แล้วก็ ความรู้สึกนี้จะค่อยๆถูกสั่งสมเพิ่มขึ้น ในทุกครั้งที่เรากำลังฝึก ให้โอกาสตัวเองฝึกฝนอบรม ฝึกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจุด แห่งความสมบูรณ์ ที่สมาธิ ที่สั่งสมมาทีละเล็กทีละน้อยเนี่ย ก่อตัวขึ้น เหมือนปลวกที่ขนดินทีละเล็กน้อยก่อเป็นรังขึ้น จิตก็จะฟอร์มตัวก่อตัวขึ้น เป็นดวงใสๆที่เราเห็นได้ เป็นแสงสว่าง แล้วก็จิตก็ดำเนินเข้าไปสู่ภายใน ไปตามลำดับ เห็นชีวิตที่สลับซับซ้อนอยู่ภายใน กระทั่งเข้าถึงกายธรรม วันใด เข้าถึงพระในตัวได้ จนกระทั่ง มั่นคง เห็นชัดใส แจ่มตลอดเวลา ทั้งหลับตาลืมตา นั่งนอนยืนเดิน วันนั้นแหละเราจะมีความปลื้มปิติสุข และความรู้สึกว่าเป็นผู้ให้ที่สมบูรณ์ขึ้น ก็จะบังเกิดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ทีเดียว ในช่วงนี้เป็นช่วง การเตรียมตัวที่จะ บวชเป็นพระภิกษุ ในพระพุทธศาสนา และให้ลูกเณรธรรมทายาท ก็ตั้งใจฝึกขึ้นไปเรื่อยๆนะลูกนะ ให้ตั้งใจประคับประคองใจไปให้ใสๆส่วนลูกหญิงลูกชายบาสกบริกาทั้งหลายเนี่ย ก็ตั้งใจทำใจให้ใสๆให้ถูกหลักวิชาก่อนที่เราจะสร้างมหาทานบารมี ในช่วงนี้เป็นช่วงก่อน ที่จะสร้างมหาทานบารมี จะต้องปลื้ม ใจจะต้องใส ความใสของใจจะทำให้ปลื้มง่ายปีติง่าย บุญก็จะเกิดขึ้นได้อย่างมากมายทีเดียว จะใสได้ก็ต้องหยุดนิ่งนี่แหละ เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคน ประคับประคองใจกันไป จนกว่าใจจะหยุดนิ่งนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ